ใส่แล้วเพลียแน่นอนครับเพราะว่าราคา
เพียก็มันน่าจะโดนมาสี่พันสี่พัน
สี่พันครับรับรองเพลียแน่นอน <laughs> แล้วไอ้โช้คเนี่ยของเดิมไหม
ไม่เดิมครับอันนี้เป็นโช้คของ
ไม่เดิมนะโช้คเออริน
บางชุดนี่โดนมาเจ็ดพันกว่าบาท
รวมสมัย เสียงอย่างลั่น สวัสดีครับพี่โอ๊ต
ครับผม
ก็เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวรถพี่หน่อยนะเพราะว่าสวยมากเอออันนี้แนะนำก่อนนะครับอันนี้เป็นพี่โอ๊ตเป็นแอดมินกลุ่ม
ได้
Triumph อยุธยาใช่ไหมพี่ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าพี่โอ๊ตแต่งอะไรบ้างอันนี้เป็นรุ่นอะไรพี่
เอ่ออันนี้เป็นรุ่น Street Scrambler
Street Scrambler นะครับ
เก้าร้อยครับ
ปีไหนพี่
เอ่อปีปีปีสิบเจ็ด
ประมาณนั้นเนาะก็คือไม่มีแล้วเนาะถ้าจะเอาโฉมเนี้ยไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
จะเป็นตัวใหม่แล้วเนาะ
เป็นตัวใหม่เป็น two-tone
อ๋อโอเคพี่ตัวใหม่กับตัวเก่าจุดต่างมันมีอะไรบ้างครับ
จุดต่าง ตัว ตัวใหม่น่าน่าจะเป็นปั๊ม Brembo
อ๋อแต่ว่าอันตัวนี้มันเป็นยังเป็น Nissin อยู่เนาะแต่ตัวใหม่น่าจะเป็น Brembo แล้วอ๋อ
ที่ให้มา ครับ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาไล่ดูของแต่งดีกว่าเพราะว่าเพื่อนๆอ่ะ ที่เขาชอบขับแนวเนี้ยเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะแต่งแนวไหนดี
ได้เลย
เรามาดูรถพี่โอ๊ตเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยพี่ยางนี่เดิมไหมเนี่ย
อันนี้ยางเดิมเลย
ยางเดิมติดรถเนาะ
ยางเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ
อ๋อ
ครับยางเดิมไม่เคยเปลี่ยน
โอเคแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนที่พี่เปลี่ยนมาบ้างข้างหน้านี้
อ่าข้างหน้านี่อ่าจะเป็นกาด
นี่นะครับ
ของของศูนย์
ของศูนย์เท่าไหร่พี่อันเนี้ย
อันนี้สี่พันสองครับ
สี่พันสองนะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นของจากศูนย์เลยเนาะ
ใช่ครับจากศูนย์แท้แท้จากศูนย์
อ่า ส่วนบางโคนหรือว่าอะไรนี่ก็ของเดิมเนาะ
อ่าบางโคนของเดิมแต่ผม adapt อ่า
อ๋อ
ผมตัด
ตัดตัดให้สั้นลงอ่ะเพื่อนๆดูเนี่ยฮะ
ใช่ฮะ ว้าวว้าวเองเลยครับทำเองเลย
นี่ นี่นี่คือทำเองนะงาน
ใช่ครับ ทำเองทำเองครับ
นี่ถ้าไม่บอกว่าทำเองเนี่ยผมคิดว่าแบบซื้อของแต่งมาเลยเนี่ย
<laughs> ใช่เพราะว่าตัดตัดครึ่งก่อนแล้วก็เอาเอาส่วนที่โค้งมาทาบมันก็เลยมันก็เลยจะเป็นรอย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้วโอเค
โค้ง ครับผม
ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทำก็ลองวิธีนะฮะ
ครับ
ก็คือตัดตรงไปก่อนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาของเดิมที่เราตัดทิ้งอ่ะส่วนปลายอ่ะเอามาทาบแล้วก็ ค่อยๆไล่อ่ะมามาโอเค
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเอ่อการล้ม
กันล้มนี่ครับกันล้มหน้านะฮะ
การล้มของของของร้านโมโตทีโอ
โมโตทีโอเท่าไหร่พี่
อันนี้พันแปดครับพันแปด
พันแปดนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีตีตามโมโตทีโอด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ามาไล่ต่อพี่
เอ่อต่อไปก็ก็ก็จะเป็นชุดเอ่อชุดกัน เอ่อ
กันล้ม
กันล้ม
อ่ากันล้ม
กันล้มอันนี้ก็จะเป็นของ โมโตทีโอเหมือนกัน
โมโตทีโอเหมือนกันนะฮะเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
ครับผม ชุดนี้สี่พันห้า
สี่พันห้าเดี๋ยวเราให้ดูงานนะครับก็คือนี่นะฮะมันจะเชื่อมต่อกันทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้เลยนะฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนเองหรือว่าที่ร้านเปลี่ยนให้
อันนี้ที่ร้านเปลี่ยนให้
อ๋อก็คือไปที่ร้านเลยเนาะคุณมี
ครับ
ตัว
ที่ร้านเปลี่ยนให้ครับ
ยางกันกระแทกด้วยนะ
ครับผม
ครับผมก็คือติดตั้งไม่ยากนะถ้าเกิดจะซื้อมาติดเองเนี่ย
ติดเองง่ายครับ
ง่ายง่ายโอเค
ได้อยู่ถ้ามีเครื่องมือครบ
มาโอเคครับ
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นการแข้ง
กันแข็งเพื่อนๆดูกันแข็ง
การแข้งอันนี้อันนี้ของศูนย์
สองศูนย์นะครับเป็นงานอลูมิเนียมเนาะ
ครับ ใช่ครับของของศูนย์
นี่ครับตีตา Triumph นะครับฝั่งฝั่งโน้นนะฮะเท่าไหร่พี่โดนไป
ใช่ครับ อันนี้เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ
เจ็ดพันกว่าบาท
อ๋อโอเคพี่ มาต่อต่อมาเดี๋ยวเรามาชุดบน
อ่า
ชุดบนดีกว่า
ชุดบนจริงๆแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเนาะ
<laughs> แค่เป็นแค่
อันนี้ปั๊มเดิม
เดิมหมดทุกอย่าง
ปั๊มเดิมเพื่อนๆดูเป็นปั๊มลอยอีกแล้ว
ใช่ ยังไม่เป็นอะไร
รู้สึกว่า Triumph เนี่ยจะ ให้ปั๊มลอยมาคือสวยเลย
<laughs> ใช่ฮะเป็นของนิชินครับ
<laughs> นี่ชินนะเออแต่สวยครับ
นิชิน เป็นเดิมๆมาเลยครับยังไม่ได้เป็นอะไร
แล้วกระจกเนี่ยพี่กระจกนี่ของอะไรเนี่ย
กระจกนี้เป็นของ ซี เอ็น ซี งานงานธรรมดาครับงานธรรมดาใช่
ซี เอ็น ซี งานธรรมดาอันนี้โดนมาเท่าไหร่
ก็ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทนะเพื่อนๆมาดูงานเลยก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นโลหะนะเป็นอลูมิเนียมนะ
พันกว่าบาท ใช่ครับ
ก็คือดูไม่กร้องแก๊งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่เหมือนงานพลาสติกทั่วไป นะฮะ มาลุยต่อสีนี่สีเดิมอะพี่
เดิมครับเดิมจากโรงงาน
สีเดิมเนาะเป็นสี two-tone เลยนะ
ใช่ครับเดิมจากโรงงาน
สีเทาแดง และอันเนี้ยติดเพิ่มเองหรือว่า
อ่ามามาจากโรงงานเลยครับ
มาจากโรงงานเลยอ๋อรุ่นนี้มันแถมมาให้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ ครับผม
เฮ้ยแหลมเลย
มาจาก
<laughs> ท่อ
อันนี้เป็นท่อ zard
ท่อ zard อ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาฟังเสียงกันนะท่อ
ใช่ฮะ
zard อันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เป็น บอกกันว่าตอนนั้นตอนที่ซื้อแรกๆมันจะแพงมาก
แพงมากอ่ะฮะ
ขนาดแค่เอ่อ แค่ slip-on
slip-on
มีมีแค่ครึ่งเดียว
อ่ะฮะ
ตอนนั้นโดนมาน่าจะสามหมื่น สามหมื่นประมาณสามหมื่นหกได้
สามหมื่นหกนะครับตอนนั้นนะแล้วตอนนี้พี่พี่พอรู้ราคาไหมเผื่อเพื่อนๆอยากได้ท่อทรงนี้บ้าง
ตอนนั้น ตอนนี้ก็น่าจะลงฮะต้องลองไปถามที่เอ่อ
อ่าเดี๋ยวลองลองติดต่อที่เพจ zard เลยนะ
ร้าน พี่ว่าวซาช็อปไทยแลนด์
พี่ว่าว อ่า zard ไทยแลนด์นะครับ
ใช่ฮะ
ก็คือมันมีให้เลือกแบบ full ไหม
มีครับมีมี
อ๋อก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอา full ด้วยไหมหรือว่าอ่าครับผม
ใช่ฮะมันจะมีหลายทรงครับผม มันจะมีหลายทรงมาก
ฮะเบาะเดิมไหมพี่
อันนี้เดิม
เบาะเดิมใช่ไหมเบาะเดิมเป็นเป็นสองชั้นนะเพื่อนๆดูหมายถึงว่าหนังสองแบบ
ครับ ใช่เบาะเดิมอันนี้เดิมเลยครับ
ข้างบนนี่มันจะเหมือน Alcantara นะแต่ไม่รู้ว่าเรียกถูกป่ะนะ
ใช่ใช่ใช่ คล้ายคล้ายคล้ายๆ
เออมันจะดูแบบว่า
มันจะไม่เปียกน้ำ
สากๆไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ลื่น
ใช่ไม่ลื่น
แต่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นหนัง
หนังธรรมดา
นะครับโอเคแล้วอันนี้
อันนี้ผมถอด อ่าที่จริงของเดิมเป็นตะแกรง
ตะแกรงเป็นเหล็กหรือโลหะหรือว่าเป็นพลาสติก
ตะแกรงเป็นเหล็กเป็นเหล็กอ่าน่าจะเป็นปีเนียมสำหรับ
ปีเนียมอ๋อเป็นเป็นโลหะเนาะ
ใช่สำหรับใส่ อ่าไปทำ Kevlar
ไปหุ้ม Kevlar อันนี้หุ้มหุ้มเคป
ใช่
Kevlar จริงๆนะครับ
จริงๆครับจริงๆใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟิล์มลอยน้ำนะ อันนี้โดนมาเท่าไหร่พี่
อันนี้รุ่นรุ่นน้องทำให้ฮะตอนนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่คือ สนใจนี่คือรุ่นน้องรับทำป่ะหรือว่าเขาทำเล่นกันเอง
ใช่ครับใช่ครับทำทำให้
อ๋อรับทำนะฮะ
ใช่ครับ
มีมีมีเพจเขาไหมหรือว่ามี Facebook เขาไหม
จำไม่ได้แล้วฮะจำไม่ได้
หรือว่ายังไงอ๋อจำไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเพื่อนๆก็คือถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลอง search ดูใน Google นะเพราะว่า
อันนี้เขาลองลองทำกัน
พอหุ้มใส่ Kevlar แล้วมันดูดีขึ้นมากเลยไฟท้ายนี่
อันนี้เป็นท้ายสั้นครับ
ท้ายสั้นก็คือไฟท้ายติดมาต่างหาก
อันอันนี้ใช่ฮะของของโมโตทีโอครับ
ใช่ไฟเดิมไหม อ๋อโมโตทีโอนะครับ
ใช่ฮะแต่ผมจะตัดอ่าตัวใส่แผ่นป้ายทะเบียนออก
อ๋อ
ใช่ฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันมันเป็นท้ายยาว ป้ายทะเบียนออกมาอย่างนี้
ใช่ครับผม
แต่พี่ไม่ชอบคือเราชอบแบบว่าดูดูดูอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับเอา ให้แผ่นป้ายทะเบียนเข้าไปข้างมันให้มันดูแบบว่า
อ๋อ
ซิ่งๆหน่อย
โอเคครับพี่แล้วไอ้โช้คเนี่ยของเดิมไหม
ไม่เดิมครับอันนี้เป็นโช้คของ
ไม่เดิมนะโช้คเออร์ลินนะครับ
เออรินฮะ
ไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะแต่ผมเรียกเออร์ลินมาตลอดนะ
ใช่ฮะ
<laughs> อันนี้โดนมาเท่าไหร่พี่
อันนี้ซื้อของของเบาพี่เบาสตาร์ช็อปไทยแลนด์มาอ่า
อ่าฮะ นี่เพื่อนๆดู
สองหมื่นสองหมื่นหก
สองหมื่นหกนะครับเพื่อนๆแล้ว
สองหมื่นหกได้
feeling ดีพี่พี่ตอนที่รถออกรถมาเป็นของเดิมใช่ไหม
ของเดิมฮะ
แล้วพอเปลี่ยนมาเนี่ย feeling มันต่างกันเยอะไหมพี่ในความคิดของพี่
อ่า ความคิดผมผมว่าต่างกันนะเพราะว่า เวลาของเดิมเนี้ยเวลาลง ลงหลุมเนี้ย อ่าท้ายมันจะไม่ค่อย
ไม่นิ่งใช่ไหมอ่าฮะ
smooth เท่าไหร่ไม่นิ่งแต่พอพอเปลี่ยนปุ๊บพอเราจ้ำพอเราโดดเนี้ย เอ่อมันจะไม่สะบัดละ
ก็ถือว่าคุ้มเลยนะกับเงินที่เสียไปนะ
รู้สึกว่า มันจะหนึบมากอะก็ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
อ๋อ แล้วก็ไอ้บังโซ่นี่
อ่ะ
งานเดียวกันใช่ไหม
คนละงาน
คนละงานด้วยโอเคเดี๋ยวอันนี้อันนี้จากไหนครับพี่
คนละงาน อันนี้จากน้องเบียร์เบียร์คาร์บอน
น้องเบียร์ เบียร์คาร์บอนก็คือส่งไปทำต่างหาก
ใช่ฮะ ใช่ส่งไปทำต่างหากเลย
อันนี้รู้ราคาไหมพี่
อันนี้น่าจะโดนมาสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทเพื่อนๆดูเป็นคาร์บอนนะครับก็
ใช่ฮะ
ลายไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆดู <laughs> เขาเรียกว่าตะข่ายตะข่ายไม่เท่ากันเลย
ไม่เหมือน อ่า ใช่ฮะอันนี้ต้องหัดทำกัน
แต่มันก็คล้ายๆกันแหละอ่าฮะใช่ครับแล้วก็มาสเตอร์ดิโหคน
คล้ายกันคล้ายกัน อันนี้เป็นสเปอร์
ถามเยอะมาก
ซูเปอร์สป็อก
เบอร์สป็อกนะครับ
อ่าแล้วก็มากับโซ่
โซ่นี่เป็นหมุดทอง
หมุดทองครับหมุดทอง
นี่ซื้อใหม่เหมือนกันทั้งชุดนี้เท่าไหร่พี่
ใหม่ใหม่ อันชุดนี้โดนมาเจ็ดพันกว่าบาท
รวมสเตอร์หน้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับทั้งหมดเลยเจ็ด
เจ็ดพันกว่าบาทนะเพื่อนๆก็คือดูงานนะครับจะเป็น เป็นท่อดำนะครับแต่ว่าหมุดทองแต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะเป็นทองทั้งอันเลยก็ได้ใช่ไหม
มีครับมีหลายมีทองมีดำครับ
มีให้ให้เหมือนกันเนาะ ราคาเดียวกัน
ราคาใกล้ๆเคียงกัน
โอเคครับก็ถือว่าสวยเลยแหละคือทำให้รถดูดุมากเลยนะเพื่อนๆดูโดยรวมนะ
ราคาใกล้ๆเคียงกัน
ฮะแล้วมีอะไรอีกพี่ที่จะนำเสนอ
อันนี้ก็จะมี
อ๋อนี่
อ่า Spoon
ตัวยก Spoon นะครับอ่ายก
Spoon ครับ
Spoon
ยก Spoon
อันนี้ก็ โดนมาเท่าไหร่พี่
อันนี้พัน พันพันสองพันร้อยไม่แน่ใจ
อ่าฮะ ก็คือมันจะเป็น Spoon แบบว่า
เป็นสแตนเลสสแตนเลส
เสียบเข้าไปในแกนล้อ
เสียบเสียบเข้าไปแกนเลยฮะ
อ๋อสองสองฝั่งนี่ทะลุถึงกันปะ
ถึงถึงครับ
อ๋อก็คือแกนล้อของ Triumph เนี่ยมันจะเป็นรูทะลุถึงกัน
ใช่
ก็คือสามารถที่จะเอาเนี้ยติดเสียบกันได้เลย นะครับผมประมาณนี้นะ มีอะไรพี่
ก็จะมี
มีอะไรจะ present อีก
จะมี
ไฟหน้า ไฟสปอตไลท์เนี่ย
มีสปอตไลท์ฮะ
สปอตไลท์เป็นของยี่ห้อเพียเสียงถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่าถูกต้องเลยนะเพียนะครับใส่แล้วเพียแน่นอนครับเพราะว่าราคา
เพียก็มันน่าจะโดนมาสี่พันสี่พัน
สี่พันครับรับรองเพียแน่นอน <laughs> แต่ขาสวยมากเลยพี่ให้เพื่อนๆดูขาไฟเนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วแต่ดูขาเพื่อนๆขานี่ตรงรุ่นเลยใช่ไหม
สี่พันกว่าบาทครับ ตรงรุ่นครับตรงรุ่น
มากับไฟไหมหรือว่าแยกราคากัน
อ่ะแยกแยก
แยกกันอีกใช่ไหมครับ
แยกราคา
ไฟก็สี่พันแล้ว
เบ็ดเสร็จน่าจะขาด้วยติดตั้งโดยน่าจะสี่พันไปปลายนะ
อ๋อก็คือไอ้สี่พันปลายๆนี่ก็คือ
ใช่ครับ
ทั้งทั้งขาและไฟด้วยเพื่อนๆดูนะครับขานี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่งานอลูมิเนียมนะครับ เออโทษทีมือบังกล้อง <laughs> นี่นะครับงานแบบเป็นอลูมิเนียมอย่างสวยนะครับก็คือแบบว่าดูดีมีคุณภาพนะไม่ได้กองแกงเนาะแล้วต่อเองหรือว่าที่ร้านต่อให้ครับพี่
อันนี้ที่ร้านต่อให้
ร้านไหนพี่
นี่ทำที่ที่สุพรรณมา
สุพรรณนะเพื่อนๆดูนะเป็นปลั๊กนะ
ใช่ ทำที่สุพรรณมา
ในกรณีที่แบบว่าหลอดไฟมีปัญหานะก็สามารถถอดแต่หลอดไฟอย่างเดียวไม่ต้องรื้อสายไฟใหม่นะครับเพราะว่านี่ฮะมันเป็นปลั๊กถอดได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะโอเคแล้วก็เป็นปลั๊กแบบรุ่นกันน้ำนะฮะ
เป็นปลั๊กเป็นปลั๊กถอด
อ่าโอเคพี่
คร่าวๆก็ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้แต่งนะในอนาคตพี่โอ๊ต จะแต่งอะไรเพิ่มอีกไหม
จริงๆแล้วผมอยากใส่เออ เป็นชุดปั๊มหน้ากับจานนะฮะ
เป็น Brembo เหรอหรือยังไงพี่
ใช่เป็นแมมโบ
อ๋อแล้วคิดจะทำดิสคู่ไหมเพราะเห็นตัวใหม่ๆมันเป็นดิสคู่หรือว่าไม่
ไม่ครับผมว่าผมว่าใช่
ไม่แต่คืออยากได้ดิสดิสเดี่ยวเหมือนเดิม
ผมอยากจะได้แบบเออเป็นจานซิ่งสักนิดนึงแล้วก็ปั๊มครับผม
อ๋อจานซิ่งฮะแล้วก็ปั๊มสี่ pot นะกำลังสวยแล้วนี่นะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่โอเคประมาณนี้เนาะพี่งั้นเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตมาฟังเสียงท่อ
ครับ
zard หน่อยนะฮะ
ได้ได้
เสียงท่อ zard นะครับ อ่านี้เป็นรอบเดินเบานะฮะเพื่อนๆลองฟังดู โอ้ย เสียงอย่างลั่น ก็ ประมาณนี้ นี่นะเพื่อนๆลองฟังดู ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเพราะตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลนะไม่สามารถที่จะใช้เสียงดังได้นะครับก็เนี่ยนะฮะท่อ zard ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่โอ๊ตนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย